สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆผ่านช่องทางของเรานะครับ สมาชิกครับวันนี้ไม่ต้องตามหากันแล้วกับใครหลายๆคนที่มีงบประมาณจำกัด อยากได้ Toyota Fortuner 2.4 ตัว V ขับ 2 ปี 16 ครับ สุดประหยัดน้ำมันกับคันนี้เลย สภาพนางฟ้ามือเดียวป้ายแดงนะครับ วิ่งมา 130,000 กว่ากิโลครับ ไม่น้อยจริงๆครับ ในตลาดไม่มีราคานี้แล้วนะครับ ฟังกันให้ดีครับ ใครอยากได้ Fortuner คันนี้ ซื้อสด 839,000 บาทเพื่อนๆ ที่อื่นขายกันอยู่ 890,000 นะเพื่อนๆ แต่ที่นี่จัดเพียงราคาโปรพิเศษ 839,000 บาท และที่สำคัญฟังไม่ผิดนะครับ เครดิตของลูกค้าเนี่ย ถ้าเครดิตดีหรือยังไงนะครับ จัดไปครับ ออกรถ0 บาทครับ ออกรถ0 บาท ผ่อนเพียงฟังนะครับ ราคานี้ไม่ได้ผ่อน 16,000 หรือ 17,000 นะครับ ผ่อนเพียง 13,000 กว่าบาทเพื่อนๆ ไม่มีแล้วครับ ไปเช็คไปหาได้เลยใครที่จัด Fortuner อยู่จะรู้ดี ส่วนใหญ่ผ่อน 15,000 16,000 ทั้งนั้นครับ ที่นี่จัดดอกเบี้ยพิเศษให้ จัดโปรออกรถ0 บาทให้นะครับ คันนี้สวยจัดจริง ๆ มือเดียวป้ายแดงประวัติดีแล้ว เหลือแต่ท่านมาดูรถนะ เหลือแต่ท่านมาดูรถแล้วจบคันนี้กันไปนะครับ รีบด่วนๆนะครับ รถจอดอยู่ตลิ่งชัน ใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลนนทบุรี รีบมาด่วนครับ รีบมาจับมาจอง ใครกลัวไม่ทันโอนจองผ่านร้านเท่านั้น ปลอดภัยได้รถแน่นอนด่วนๆนะครับ เฮียเข้าใจดีครับ ซื้อสดก็มาคุยกันได้ จัดไฟแนนซ์ก็คุยกันได้ครับ เดี๋ยวจะหาวิธีการหาไฟแนนซ์ให้จบให้ได้ครับ คันนี้อย่ารอช้าหนึ่งเดียวในตลาดเมืองไทย รีบด่วนๆเลย สวยๆนะครับ ไม่ต้องไปเล่น 2.8 หรือว่า 3.0 เลย เอา 2.4 ประหยัดน้ำมันดีครับ ขับกุ๊กโกโก้หรูๆจอดที่บ้านเน้นหล่อๆครับ คันนี้ได้เลย ใครสนใจพร้อมหรือว่าอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติม โทรมาก่อนครับ เพื่อเช็คสถานะรถว่ายังอยู่ไหม ลงคลิปไปไม่กี่วันติดจองแน่เลย โทรมาเลยครับ 0885845375 นะครับ